สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะช่วงนี้เนาะครับมา ส่องเลขเนาะครับพี่น้องเจ้าแม่ตะเคียนเด้อครับพี่น้องเด้อ อืม ทีมลูกว่ากอกยานะ มาเบิ่งมาชมเด้อครับเด้อ ขอนตะเคียนใหญ่ครับ
คนมันมาบ่เห็นเลยบ่ได้
เด้แป้งกับพญาทอน มาฮอดแล้วครับพี่น้อง
ล่ำเนาะซื้อดีเนาะ
เห็นบ่ครับเห็นบ่ พี่น้อง ส่องเลยเด้อครับเด้อ เห็นตัวใดก็บอกกันเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี
นั่นนะตรงเป่งนะ
ทีมแล้วกวกอกยานะนะมาโอ้ยสิมาขาบกอกยาเห็ด เนาะครับพี่น้อง
เดียว
โอ้ย น้ำมันยังมาปักอยู่นี่
เอาเลยเนาะ โอ้ผมเห็นอยู่ทางป่าที่คอน
เห็นตัวใดครับสาธุเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ย
ตายไปทางนี้ได้
คุณเด้พร
แม่จะมีแม่นี่เงานี่
คุณเด้พญาธรพญาธาผู้ก็เจ้าทีมป้าไว้ผมก็มีผู้
บนนั้นมีคอนเดียวนั่นนี่
อ่อนใหญ่กันเนาะ
มีสองคอนโอ้โห
มันแต่น่ะ
นี่ใหม่เดียวอยู่มั้ง
นี่ใส่นี่ใส่นี่
โบราณแล้วควรพันนี่เนาะ ผมเป็นเดือยหรือควรพันนี่นี่
นี่ โอ้ยเห็ดจังเห็ดมันคือทีมหรอกวะ กอกยานะนะ
โอ้ย ไปสูบคิดไปก่อนก็บอก
โอ้ใหม่งามดีทำไมขนาดดีสิ ว่าเห็ดเทือกสวงเป็นในกระสับนี่เนาะใหญ่สับนี่
เฮ็ดเรือช่วงเลย เด้อเจ้าที่เจ้าทานเอ้ยเจ้าแม่ตะเคียน วันที่หนึ่งได้ปูเพิ่นก็บ่ถึกมาหลายงวดได้มาฮอดมาถึงแล้วได้ อยู่พี่ก็มาฮอดได้ผลได้มาแต่โคกสารซานมานพุ่นเด้อ มากับผู้ใหญ่ทอน ให้เพิ่นให้ได้โชคได้ลาภได้ได้เพิ่นทุกข์ยากปากมองนี่แหล้วจะได้ซื้อก็บ่ถือจักเทื่อหลายๆเทื่อแหละ มากับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะครับพี่น้อง อืม เด้อครับเด้อพูน หัวหน้าใหญ่ผู้พามาน
หวนอยู่
โอ้ มากับพ่อใหญ่ถอนพร้อมครับนี่พ่อใหญ่ถอนนี่มือซองล้วนๆครับ แขวร่อนก็ย้อนซองเลขเด้อครับพี่น้อง อ้าวตัวใดตัวใดรูปเบิ่งเอ้า สุขให้มานเด้อตัวใดพี่น้องเห็นบ่ เอฟ ซี เห็นบ่ครับบ่เห็นก็บอกกันเด้อครับเด้อ นั่นๆๆเพิ่นชี้เด้อเด้อพี่น้อง ตัวใดบอกให้ เอฟ ซี พังแน่เห็นก็ได้ โชคให้ลาภแน่
ก็โอ้ย ยังกับมา ปักตีนี้ เสียนนี่
เห็นตัวใดก็บอกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย น้ำมันมาเลยลาปักเลย
วันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งพฤษภาครับ เออวันที่หนึ่งกุมภาครับ วันที่หนึ่งกุมภาเนาะ
เอามาใหม่ๆได้ มันก็เป็นอันนั้นครับ
ไปไปไปพ่อใหญ่ทอนพ่อใหญ่ทอน พ่อใหญ่ทอน พ่อใหญ่ทอนพ่อใหญ่ทอน
ครับกลับมาที่จะเบิ่ง
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง
กลับมาสิจะ
นี่ครับพี่น้อง สองสามครับพี่น้องสองสามครับเห็นบ่ เห็นบ่นี่ครับเห็นบ่
สองสาม
นี่บ่ครับพี่น้องนี่นี่นี่ สองสามหรือสองห้าครับพี่น้อง
เบิ่งเจ้าก่อนเบิ่งเจ้าก่อน
ยาวเด้อครับเด้อ ยาวก็สิบกว่าเมตรพุ่นละครับพี่น้อง
เออ
อืม
สิบสองสิบสามเมตรนี่แล้วนี่
อืม ยาวอยู่ครับพี่น้อง
โอ้มีวีมีแหวนนะอยู่นี่ได้
เอาสิไปขูดทางใดบาทท่านี่
โอ้เดี๋ยวทางเงาคุณบ่
เจ็ดสามสองบ่ พี่น้องเจ็ดสามสองกับแปดเจ็ดบ่พี่น้อง เบิ่งคักๆเด้อครับเด้อ อ้าวกล้องเขาคือมัวเลยบัดนี้ นะ เออครับพี่น้องโอ้ ขอนตะเคียนใหญ่ พ่อใหญ่ถอนเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ